ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพุธ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนที่สาม ในหัวข้อเรื่อง สติปัญญาและความชอบธรรม และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่หนึ่งและข้อสาม พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่หนึ่ง และข้อสาม พี่น้องคะ คุณรู้หรือไม่ว่าสติปัญญาและความชอบธรรมเกี่ยวพันกัน สติปัญญาของคนชอบธรรม โฟเนซิสคือภาษากรีกที่กำลังพูดถึงคือสติปัญญาในทางปฏิบัติ เป็นการสำแดงออกแห่งความชอบธรรมของพระเจ้าในชีวิตของคุณ เมื่อเราพูดถึงความชอบธรรมของพระเจ้า เรากำลังพูดถึงสติปัญญาในทางปฏิบัติในการทำงาน การสำแดงออกของโฟเนซิส เราเป็นลูกแห่งความชอบธรรม และเราไม่สามารถดำเนินในความชอบธรรมโดยความล้มเหลวในสติปัญญา คำพ้องความหมายของโฟเนซิส ส่วนที่ขีดเส้นใต้ของข้อพระคัมภีร์หลักข้างบนของเรากล่าวว่า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม การเดินในเส้นทางแห่งความชอบธรรมคือโฟเนซิส ซึ่งหมายความว่าคุณไม่ได้ไปในที่ใดโดยบังเอิญ คุณไม่ได้พบผู้ใดโดยบังเอิญในเส้นทางของคุณ ไม่มีอุบัติเหตุ ทุกสิ่งได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าโดยพระเจ้า ในการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสติปัญญาและความชอบธรรม ในพระธรรมสุภาษิตบทที่แปด ข้อที่ สิบสองถึงสิบแปด ปัญญากล่าวว่า ข้าพเจ้าคือปัญญาอยู่กับความสุขุม และข้าพเจ้าพบความรู้และความเฉลียวฉลาด ความยำเกรงพระยาเวห์คือการเกลียดชังความชั่วร้าย ข้าพเจ้าเกลียดความเย่อหยิ่งและความจองหอง และทางของความชั่วร้ายกับวาจาตลบตะแลง ข้าพเจ้ามีคำแนะนำและสติปัญญา ข้าพเจ้าเองเป็นคนรอบรู้ ข้าพเจ้ามีพลัง โดยข้าพเจ้ากษัตริย์จึงครองราชย์และผู้ครอบครองจึงตรากฎหมายที่ยุติธรรม โดยข้าพเจ้าเจ้านายจึงครอบครอง รวมทั้งขุนนางคือทุกคนที่วินิจฉัยอย่างยุติธรรม ข้าพเจ้ารักคนที่รักข้าพเจ้า และคนที่เสาะหาข้าพเจ้าอย่างตั้งใจ ก็จะพบข้าพเจ้า ความมั่งคั่งและเกียรติอยู่กับข้าพเจ้า ทั้งทรัพย์สินที่ทนทานและความชอบธรรม พี่น้องขา ด้วยการนำของสติปัญญาไปสู่เส้นทางแห่งความชอบธรรม คุณจะไม่มีวันยากจนได้เลย ดังนั้นจงประกาศทุกวันว่า สติปัญญากำลังทำงานอยู่ในตัวฉันในวันนี้ ไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ลิขิตชีวิตกำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน ชีวิตของคุณได้รับการวางแผนโดยพระเจ้า ให้เดินในเส้นทางแห่งสันติสุข สติปัญญาและความชอบธรรม สรรเสริญพระเจ้า ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ สติปัญญากำลังทำงานอยู่ในชีวิตของฉันในวันนี้ และฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความชอบธรรมที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ลิขิตชีวิตกำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน ฉันไม่ได้ไปที่ใดโดยบังเอิญ ฉันไม่ได้พบผู้ใดโดยบังเอิญ ในเส้นทางแห่งชีวิตของฉันไม่มีความอดตาย และชีวิตของฉันมีเป้าหมายต่อพระเจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์